ร่วมยินดีรถเมล์คะนึงนิจคลอดแล้วจ้า ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะสำหรับสาวรถเมล์คะนึงนิจและคุณสามีบอลสุเมธที่ล่าสุดสาวรถเมล์นั้นได้คลอดลูกชายคนแรกเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ให้ชื่อว่าน้องคิดมีน้ำหนักพกมาด้วยอยู่ที่ 3.350 กรัม หน้าตาน่ารักน่าชังส่อแววพระเอกซุปตาตั้งแต่แบเบาะเลยล่ะค่ะโดยคุณแม่มือใหม่นั้นได้แชร์ภาพน้องพร้อมแคปชั่นเอาไว้ว่า สวัสดีคีส แม่ชื่อคะนึงนิจเท่ากับคิดถึงเสมอ ลูกชื่อคิด เท่ากับคิดถึงแม่เสมอ พ่อเท่ากับคนคิด ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ เลี้ยงง่ายๆโตไวๆค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ